ผมแบบคือเล่น patch เนี้ยเล่นเพื่อความหวังล้วนๆอ่ะ มันต้องมาเหรอวะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ย เอโยเซครับทุกคน ตอนนี้นะครับ map Anime Rangers X ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยผมเล่น patch นี้มาประมาณสักเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วเป็นว่าคลิปนี้นะผมจะมารีวิวคร่าวๆกับ patch นี้แล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้เจาะลึกมากนะครับ มาถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันครับ Let's go โอเคมาครับคุณผู้ชมพอเข้าเกมมาครับสิ่งแรกนะครับที่ทุกคนจะเห็นเลยก็คือมันคือ Battle Pass นั่นแหละก็ตอนนี้ผมเล่นไปจนเลเวลห้าสิบเลยครับ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อพรีเมียมนะครับ เพราะว่ายังยังรู้สึกว่าก็ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่าของบางอย่างมันก็หาได้เนาะ แต่ถ้าเกิดใครมีกำลังทรัพย์ก็สามารถซื้อได้นะครับ premium pass นะครับ แล้วก็อย่างที่ สอง ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ อาร์ ซี Exchange นั่นเองนะครับ ก็มีทั้ง Death Shard มีบล็อกอันนี้คือกล่องสุ่มนะครับ แล้วก็โอน Fragment สองอันเนี้ยเอาไว้ Evo นะครับ แล้วก็ trade รีโรล ที่ค่อนข้างจำเป็นมากนะครับ อ๋อ ผมบอกกันนะครับว่าตอนนี้ trade รีโรล ที่ผมสอนคุณผู้ชมไปอ่ะไม่สามารถฟาร์มแบบนั้นได้แล้วนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาน่าจะแก้ไว้แหละนะครับ ยังไงก็มันมีวิธีอื่นอยู่นะครับไว้บอกคลิปอื่นๆแล้วกัน อันนี้เก็บไว้ก่อน แล้วก็เนื้อนะครับ เนื้อเอาไว้เพิ่มเลเวลนั่นเองนะครับ อย่างที่สามนะครับที่เพิ่มเข้ามาตัวละครใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาก็ผมต้องบอกอย่างนี้นะว่ามันมีทั้งตัวละครที่สามารถสุ่มในตู้ได้นะครับ แล้วก็สามารถสุ่มกล่องเมื่อกี้มีทั้งหมดสองตัวนะครับที่อยู่ในกล่องนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับ Black Reaper นะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมคือตัวนี้ครับ Black Reaper ผมไม่รู้ว่าในอนิเมะเนี่ยเรียกว่าอะไรนะครับ ใครรู้ก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงนะครับ เป็นตัวที่ชื่อว่า Silver Reaper นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถ Evo ได้นะครับผม ซื้อของในร้านค้าแล้วก็ไป Evo ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ที่อยู่ในกล่องนะ ของในกล่องนะครับ ที่มีหลักๆเลยก็คือเงิน เนื้อ trade รีโล แล้วก็ตัวละครสองตัวครับ Black Reaper กับ Silver Reaper โอกาสได้ Silver Reaper น่าจะออกยากกว่าตัว Black Reaper ครับยังไงทุกคนก็ลองสุ่มดูนะครับ แล้วถามว่า เฮ้ยพี่ ไอ้แต้มเนี้ย ไอ้แต้มเลือดเนี่ยหามาจากไหนนะครับมาทุกคนผมจะไปบอกคุณผู้ชมพร้อมๆกันนะ วิธีการหาแต้มเลือดนะครับ ก็คือไปคำว่า play นะครับ แล้วก็ create room นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Goon City นะครับเป็น story mode ธรรมดานะ แล้วก็ Goon City นะครับเลื่อนลงมาเลยครับเลเวลสิบนะครับ ทุกคนต้องเคลียร์หมดนะหนึ่งถึงสิบนะ แล้วทุกคนเห็นนี้ไหมครับ Goon City Portal โอกาส drop ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ผมบอกเลยนะว่า patch นี้นะครับ เป็น patch ที่ทุกคนต้องขยันเล่นมากๆเลยเว้ย ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ขยันเล่นอ่ะ ทุกคนจะไม่สามารถได้ตัวนี้นะครับ ทุกคนเห็นตัวนี้ไหมตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเอโตะเออเออเอโตะนั่นแหละ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูใน map แล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเลือกโหมด Nightmare เลยแล้วกันนะครับ ไปทุกคนไปดูกัน let's go เห็นไหมมันก็จะมีโอกาส drop นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้า ยี่สิบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมบอกนะว่า patch เนี้ยผมแบบลงมาถ้านับรวมๆนะ ไม่ได้อัดคลิปด้วยน่าจะประมาณสักเกือบเกือบสองร้อยประตูแล้วรวมของพี่ผมด้วยของผมด้วยนะครับทั้งประตูหนึ่งประตูสองประตูสามแบบ holy shit ยังไม่ได้สักตัวผมแบบโอ้ยเดี๋ยวทุกคนตอนนี้อยู่ในด่าน Goon City นะครับกดไปเลยฮะแล้วก็การจัดตัวละครผมก็เป็นประมาณนี้ครับโปจิต้า มาดาระ เอสนะครับตรงก็เป็น Silver Reaper นะครับ แล้วก็เป็น King Knight นะครับ แล้วก็ Bunny Girl นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆนะทุกคน แค่คุณผู้ชมมีสามตัวเนี้ยสามตัวหน้าเนี่ย สบายลงลงบอสอีเวนต์สบายครับทุกคนดูนะ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูแล้วกัน เนี่ย Silver Reaper เห็นปะก็โอเคนะผมว่าได้อยู่ แล้วผมก็ได้นี่มาครับ trade duplicate มาถือว่าเอาเรื่องออกมาพร้อมกันสองตัว สบาย สบายจัด ยาวๆคุณผู้ชมไป จบยังไง แตะเข้าให้ โอเคหมด เรียบร้อยครับคุณหมดละ ตอนนี้ครับได้ gem มาเนาะ อี เอ็กซ์ พี โก เนื้อ คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม มันไม่ได้การันตีว่าคุณผู้ชมจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเว้ย ถ้ากับว่าคุณผู้ชมต้องขยันลงมันมากๆนะครับวิธีการหาประตูแบบที่สองนะครับอันนี้คือแบบแรกนะเออหรือบอกอันนี้คือแบบแรกนะครับแบบที่สองนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะว่าเป็นยังไงนะฮะนี่ครับคุณผู้ชมไปที่เพย์เกียรติรูเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่คำว่า Ranger Stage นะครับ นี่ทุกคน Goon City นะครับมี Act หนึ่งถึง Act ห้านะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า แต่ละ Act เนี่ยจะ drop กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ Act หนึ่งนะครับ Goon City Portal Level หนึ่งนะครับ drop ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Act สองเป็นเลเวลหนึ่งเหมือนกันนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน Act สามก็ยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็เพิ่มมานิดนึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Act สี่นะครับประตูเวลสองนะครับโอกาส drop สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่อนข้างได้ยากพอสมควรนะทุกผู้ชม แล้วก็ Act ห้านะครับโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลสามซึ่งแต่ละเลเวลเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันจะมีอัตราการ drop ที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับอัตราการ drop นี่หมายถึงตัวละครนี้นะคุณผู้ชมเอโตะนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าผมจะได้ประตูมากี่อันนะครับอย่างที่ผมย้ำไปนะเว้ยว่า patch เนี้ยคุณผู้ชมต้องขยันฟาร์มมากๆเลยนะเว้ยหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมขี้เกียจฟาร์มเนี่ยที่ Lunarstore บริการรับฟาร์ม map Anime Ranger X และรับฟาร์ม map อื่นๆอีกมากมายแถมยังมีขายรหัสไก่ตัน map ต่างๆในราคาที่โคตรสุดคุ้มรหัสไก่เริ่มต้นเพียงเก้าบาทเท่านั้นเองติดต่อผ่านทางเว็บไซต์ Discord หรือเพจ Facebook ก็สะดวกลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนั่นแหละครับคุณผู้ชมตามนั้นมาทุกคนมาดูกันอันนี้ Act หนึ่งนะครับ ก็ง่ายๆสบายๆครับจบด่านนี้ผมจะได้ Portal หนึ่งหรือเปล่านะผมอยากรู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้เอโตะ กันประตูที่เท่าไหร่นะลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะเพราะผมยังไม่ได้เลยทุกคนดูมันดีมันเท่มากเลยทุกคนดูเออดูดิเนี่ยมันเท่ว่ะผมยังไม่ได้เลยผมเศร้าเว้ยหลบดิ คุณผู้ชมตัวนี้เห็นปะ นี่แหละคุณดูคุณดูท่ามันดิเนี่ยไม่เท่ได้ไงวะผมยังไม่ได้เลยใจร้ายเกิน ลงมาเป็นร้อยประตูไม่ให้กูทีประตูก็ได้ยาก <laughs> เศร้าเศร้าจัดๆเลยแต่คุณผู้ชมดูกัน อืมทุกคนดู ทุกคนดู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เย้โผล่ให้กูเลยชิบหาย <laughs> อันนี้ Act สองนะคุณผู้ชมผมแบบคือเล่น patch เนี้ยเล่นเพื่อความหวังล้วนๆอ่ะเดี๋ยวทุกคนดู skill ตัวนี้เต็มๆนะเว้ยดูเดี๋ยวดูดิ เออชื่อในเกมมันชื่อคริมสันโอนนะคุณผู้ชม คุณดูดิโอ้โหมันเท่อะผมอยากได้ตัวนี้ เท่โคตรแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมี อีโว หรือเปล่านะคุณผู้ชมเพราะว่า patch มันเพิ่งเข้ามานะครับอ๋อแล้วก็ล่าสุดนะครับ Sneak Peek มันมีตัวซิดเข้ามานะทุกคนก็ลองติดตามดูนะครับว่าเพราะว่าซิดเนี่ยผมได้ยินมาว่ามันมีจำกัดนะคุณผู้ชม เหมือนยูตะนะครับลองดูนะทุกผู้ชมเผื่อโหด โอเคมาทุกคนมาลุ้นกัน มาแม่งเป็นอะไรวะคือลงก็ไม่ได้แล้วประตูก็หายากและถามจริงนะลงไปเนี่ย ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัวละครด้วยบัดซบ เหมือน <laughs> patch นี้เขาทำมาเพื่อให้คนคนแบบขยันเล่นน่ะ ซึ่งผมพูดตรงๆนะอันนี้จากใจเลยนะเว้ยพูดจากใจที่ผมเล่นมาเกือบเกือบอาทิตย์นึงนะ แม่งเป็นเป็นการอัปเดตที่สำหรับผมรู้สึกค่อนข้างเบื่อเพราะไม่ได้ตัวยากแต่ก็มองอีกมุมนึงก็ก็ดีตัวอาจจะไม่ล้นมากแต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะมีตัวเยอะกว่าผมแล้วแหละ <laughs> เผื่อๆบางคนได้สองสามตัวแล้วแต่ผมยังไม่ได้ไง แม่งเฮ้ย นะคุณผู้ชมอันนี้ act สามป่ะ ไม่เลยเด้แล้วเดี๋ยวผมจะโชว์การลงประตูด้วยนะคุณผู้ชมเผื่อได้ตัวเผื่อได้ตัวไปดู อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูดิ act สามไม่ให้กูเลย อืมได้กูชกแม่งเลยมั้งได้ยากเกินพี่ชายใครที่มีโกจิต้าสบายครับคุณไม่ต้องสนใจเรื่องธงเรื่องธาตุหรอกคุณมีแค่สามตัวที่ผมบอกอะโกจิต้ามาดาระเอสสบายครับตีบอสล่วง แต่อาจจะนานหน่อยแต่ก็โอเค ได้แหละดูนะป้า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 โอ้ดูดิผมอยากได้มากอะ ที่กูเนาะ แล้วมันไม่ใช่ตัวแบบ mythic secret นะเว้ยแม่งคือคำว่า ranger อะแบบโอ้ shit อยากได้แต่ยังไม่ได้เลย แต่ไม่สนแหละไม่ว่าจะยังไงผมต้องเอาให้ได้เว้ย นั่นแหละคือเขาเรียกว่าคือ passion เฮ้ยมาคุณผู้ชมเห็นนะประตูสองมาแล้วหนึ่งนะครับถ้าได้จะเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมไป ขอ act ห้าขอประตูเลเวลสามให้หน่อยอยากให้คุณผู้ชมดูเป็นยังไงขอละกูขอแล้วนะเพื่อนนะ แต่คุณผู้ชมเชื่อป่ะผมไม่ได้เว้ยจริงผมกล้าพูดเลยผมไม่ได้ กล้าพูดเลยเดี๋ยวเอาประตูเลเวลสามให้กูแล้วก็เอาตัวนี้ให้กูด้วย เอโตะมาให้กูด้วย ไปดูทุกคนดูท่ามาดิโอ้โหเท่เกิน อะไรมาดิกูต้าหูเอาหมดไปไปดูไปดูไปดูขอหน่อยเพื่อนขอขอเดี๋ยวนี้ไปคุณผู้ชมพร้อมกัน โอ้โหไม่ได้ประตูห้าเอ้ยไม่ใช่ประตูสาม ไอ้กูพอคุณผู้ชมได้ประตูเลยใช่ไหมครับผมอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ประตูอยู่ตรงไหนวะพี่ผมไม่เห็นเลยนี่ครับคุณผู้ชมไปตรงนี้นะ item นะครับ เดี๋ยวทุกคนเห็นไหม มีหนึ่งมีสองตอนนี้ผมมีทั้งหมดหกประตูนะครับเลเวลหนึ่งสี่ประตูแล้วก็เลเวลสอง สองประตูนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้หมดเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมวิธีการกดใช้นะกดคลิกเข้าไปนะแล้วกด use นะครับแล้วก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ start เห็นเป็น rate drop ปะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะซึ่งผมยังไม่ได้แต่มีน้องที่ผมรู้จักอ่ะได้ไปแล้วลงมาเป็นร้อยร้อยประตูยังไม่ได้เลยน้องลงไม่กี่ประตูได้แล้วอย่างพี่ชายผมเนี้ยลงประตูสามมั้งกี่ประตูว่าสองประตูได้แล้วผมแบบโอ้โหรักกูเหลือเกินในเกมเนี้ยแม่งคือถ้ารักจริงอ่ะมาให้ผมเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องมานะเว้ยบอกให้ถ้ามากูก็ลงต่อเหมือนเดิมนี่ทุกคนดูบอสเห็นไหมเลือดล้านห้าแล้วก็นี่เทคนิคง่ายๆนะคุณผู้ชมคนไปที่ทีมครับแล้วก็อัพโกจิต้าเต็ม เลเวลห้าครับอ๋อแล้วก็ patch นี้ที่เจ๋งอย่างหนึ่งคือเมื่อก่อนคือคุณผู้ชมเวลาอัปเดตตัวคุณผู้ชมต้องเอาตัวละครตายใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ย คุณผู้ชมคลิกไปที่ตัวละครได้แล้วกด delete เลยครับ แล้วก็ออกมาเห็นไหมได้ละ ทีนี้โกโยต้าผมก็จะมี ulti ละก็ดูเห็นไหมเดี๋ยวเจอกูบอส เอาเอาลูกน้องมาให้กูเนี่ยเอาตัวนี้ไม่ให้กูกูขอร้องละเดี๋ยวที่ผมบอกนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมีตัว meta คุณผู้ชมไม่ต้องสนใจธาตุเว้ยหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มีตัวโกจิต้านะผมแนะนำนะครับให้ลงแล้วพยายามหาตัว Silver Reaper ให้ได้นะเพราะ Silver Reaper เนี่ยมี passive ที่ค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูนะคุณผู้ชมเห็นไหม ability ทำ damage กับบอส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย เห็นไหมแล้วก็เหมือนบวก damage ขึ้นมาหลังจากที่ฆ่าได้นะครับ max ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โอเคนะครับคุณผู้ชมโกงนะสำหรับใครที่มีโกจิต้าก็เป็นตัวที่ต้องมีนะคุณผู้ชมต้องมีนะมาคุณผู้ชม ulti ไปเลย เย้มึงโดนกูเอ้ยโดนกูไอ้เวทอุ้ม ตายไปนะ เหลือเท่าไหร่บอสอะบอสตายแล้วสวยมาคุณผู้ชม ได้เวลาเว้ยมันต้องมาเหรอวะ อะไรตายซะตายซะเพื่อนตายซะ ทุกคนต้องมาปะ นะโม แต่คุณผู้ชม หนึ่ง เนี่ยคุณผู้ชมถ้าไม่ได้ตัวละครมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันคือ อาร์ ซี Cell มันคือเลือด บัดซบไปต่อเว้ยมีทั้งหมดหกประตูผมจะลงให้หมดเลย เอาจริงผมก็เศร้านะคุณผู้ชมลองคิดดูดิถ้าเกิดคุณผู้ชมอยู่ในวัยเรียนเนี่ยแล้วคุณผู้ชมต้องแบบไปเรียนแต่เช้าเลิกเรียนมาห้าโมงแทนที่กูจะได้เล่นแบบสบายๆก็ต้องมานั่งฟาร์มแต่ก็โอเคนะก็ถือว่ามีอะไรทำแต่มันได้ยากเกินก็ร้องละใส่แตกปั๊ม ไม่โดนด้วยมั้งนะอ๋อโดนโดนอยู่โดนอยู่ <laughs> ผมบอกนะโคจิต้าแม่งคือแบบ top ดี พี เอส ของของเกมอะถ้าไม่นับลงกับยูตะนะเพราะยูตะแม่งโกงน้องที่ผมรู้จักอะมียูตะแล้วผมไปลงเวลสามกันนะโห ulti ulti ทีแม่งแบบบอสเลือดหายไปครึ่งหนึ่งอะแต่ชิบหายแต่ผมมาไม่ทันไงนะผมยังไม่รู้จักเกมนี้เสียดายเสียดายมากใครมีดีปล่อยให้ผมปะขอหน่อยดิ <laughs> หยอกหยอกหยอกไปคุณผู้ชมมาลุ้นกัน ขอนะ ไป โอ้โห เชื่อมเลยไปต่อจะลงให้หมดได้แหละแม่งเฮ้ยก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณผู้ชมไม่มีโคจิต้าก็แนะนำว่าให้มีตัวนี้นะครับ อ๋อแล้วก็ข้อเสียของมันอีกอย่างนึงสำหรับตัวนี้นะทุกคนดูนี่อ่ะโคตรแพงทุกคนดูนะสองพันแปด สี่พัน เนี่ยหรือถ้าไม่มีเงินเหลือพอก็ก็ชิบหายเอ้าเออเฮ้ยทุกคนมาลุ้นกันได้เปล่า ขอเถอะ ไม่ไหวแล้วกูลงมาเกือบครบอาทิตย์แล้วเนี่ยแต่ตัวใหม่ก็จะใกล้ๆมาแล้วมั้งผมรู้สึกได้ไม่วันเสาร์ก็อาทิตย์หรือเปล่านะอันนี้ผมเดาล้วนๆนะ เฮ้ย ถ้ารักผมจริงอะ เอามาให้ผมหน่อยดี Come on let's go พอเราคาดหวังกับแม่งมากใช่ไหมมันก็ไม่มาทุกคนถามจริงนะความยุติธรรมแม่งอยู่ไหนวะผมลงโอ้โหสองร้อยประตูได้เอาจริงๆถ้าเกิดคำนวณดีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้สองร้อยประตูต่ำๆที่ที่ต้องที่ลงอ่ะไม่ได้คุณผู้ชมได้ได้ตอนที่เท่าไหร่กันหรือว่าลงครั้งแรกได้ที่ผมโกรธนะผมบอกถ้าเกิดคุณผู้ชมคอมเมนต์ว่าพี่ผมได้ตั้งแต่ตอนแรกที่ลงแล้วผมบล็อกแค่นั้นแหละ <laughs> บล็อกแน่เจอกูแน่หยอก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 ลองคอมเมนต์ดูลองคอมเมนต์ดูผมอยากรู้เหมือนกันว่าคุณผู้ชมจะดวงดีขนาดไหนนะครับแต่แน่นอนถ้าวันนี้ไม่ได้ผมก็ต้องได้สักวันหนึ่ง ผมจะไม่หยุดแค่นี้เว้ยทุกคนเคยได้ยินคำนี้ปะต่อให้เปอร์เซ็นต์แม่งน้อยอ่ะนั่นก็คือโอกาสเว้ยแยดเลยเธอไลฟ์โค้ชเฉยอะไรวะ มาเปล่า มาคุณผู้ชมเดี๋ยวไปต่อประตูเลเวลสองกันสักหน่อยนะครับหมด ความหวังนั่งน้ำตารินนะฮะมาคุณผู้ชมประตูสองนะครับทุกคนเห็นไหมอัตราการ drop ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะรู้สึกประตูสามถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะอัตราการ drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับก็นั่นแหละคุณผู้ชม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังได้ยากอยู่คุณผู้ชมลองคิดดูนะเว้ยชายคนหนึ่งที่ไปทำงานแต่เช้า เลิกงานมาแล้วมานั่งฟาร์มมานั่งลงประตูสุดท้ายแม่งไม่ได้อะผมน่าสงสารขนาดไหนอะถ้าผมได้มาผมจะหยุดลงอีเวนต์นี้เลยเว้ยแล้วผมจะเวลาไปทำตัวแล้วเวลาไปฟาร์มอย่างอื่นแล้วแล้วประตูเลเวลสองเลเวลสามเนี่ยกว่าคุณจะได้มันก็ต้องลง ranger ใช่ไหมหรือถ้าเกิดคุณดวงดีหน่อยคุณก็ไปเปิดกล่องในร้าน อาร์ ซี Exchange อะแล้วก็ได้ประตูเลเวลสามมาซึ่งโอกาสไม่ยากพอๆกันนะ ผมเปิดมากี่กล่องว่าได้มาสองสามประตูมั้งถ้าจำไม่ผิดเออ ได้ยากครับได้ยากได้ยากประตูสองอะนะมันมีโอกาสสักศูนย์จุดห้าเพื่อน ขอหน่อยเหอะวะ หน้าแมนหน้าแมนหน้าแมนโนแมนเฮ้ยเออว่ะเรามีทฤษฎีเนี่ยปะหรือว่าถ้าผมไม่ได้ตัวเนี้ยผมได้ซิที่มีจำกัดตัวละครมาเอ้ยไม่แน่นะเว้ยเผื่อกินมันใจดีไงเอ้ยเอ้ยตัวนี้มันไม่เท่าไหร่หรอกมึงเอาซิดไปก็ได้เพื่อนนี่ผมปลอบใจตัวเองไม่มีอะไรหรอก ประตูสุดท้ายคุณผู้ชมได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ผมก็จะ เอ เอฟ เค ต่อไปผมก็จะหามันต่อไปจนกว่าซิดจะมาแค่นั้นเองคุณผู้ชมถ้าไม่มาอีกกูไม่หาแม่งละกูเหนื่อยเดี๋ยวผมบอกคุณผู้ชมมันก็ยังเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างกินเวลาและกินพลังเราพอสมควรนะมันไม่เหมือนกับอีเวนต์ไอ Easter egg เนาะ Easter egg คือยังแบบยังพอสามารถ เอ เอฟ เค ได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดทุกคนรู้ trick ก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้ใช่ไหมล่ะแล้วก็เอาไข่มาเปิดของได้ตัว bunny อย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบขยันนะทุกครึ่งชั่วโมงคือต้องลงคุณผู้ชมแล้วลงไปถามว่าแม่งได้ไหมมันไม่ได้มันไม่ได้การันตีไงนั่นแหละคือคือข้อเสียของของอีเวนต์เนี้ยแต่ถามว่าดีไหมก็ดีมันก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ย คุณผู้ชมผมมีโอกาสแก้ตัวอีกรอบหนึ่งว่ะเดี๋ยวผมลงประตูเลเวลห้าเลยแล้วได้หรือเปล่าประตูเลเวลสาม มาคุณผู้ชม มาลุ้นกันว่าผมจะได้หรือเปล่าประตูสามนะคุณผู้ชม ไปมาคุณผู้ชมได้เราลุ้นปั๊บ ปั๊บ ได้คือดวงผมช่วงนี้เว้ยฟาร์มทั้งอาทิตย์คอมก็ไม่ได้ปิดแล้วคือยังไม่ให้กูอีกเหรอเบิร์ดคำซื้อว่าวเด้อไหนดูหน่อยซิมีเท่าไหร่มีห้าร้อยแต้มว่ะ สักห้ากล่องมาเผื่อได้เผื่อฟุกเผื่อฟุกได้ประตูสามคุณผู้ชมมาดูกันได้หรือเปล่า ไป ห้าประตูไปเลยอย่าไปหยอง ประตูสามมาเพื่อนแจ๊ะเข้าให้เงิน เอ้ย <laughs> มาเฉยเลยว่ะ เอ้า <laughs> สองประตูคุ้มแล้วคุณผู้ชมคุ้มมาได้เวลาลงประตูสามละ คุณผู้ชมดูนะนี่นะครับคุณผู้ชมหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยสองประตู เฉยมาเฉยเลยอันนี้ที่ผมดีใจคือมันคุ้มแล้วคุณผู้ชมว่าประตูสามมันได้ยากนะเว้ยแต่แบบผมได้แล้วไงคือจริงๆนะพูดตรงๆจากใจเลยนะอยากได้อยากได้มากแต่มันไม่ให้ผมไงเดี๋ยวทุกคนดูเลือดบอลนะ ดูดิสี่ล้านคือสำหรับผมอะผมว่าคุณผู้ชมถ้าเกิดเพิ่งเล่นเงี้ยอีเวนต์นี้ค่อนข้างยากแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีเพื่อนแบกอะแบกได้เราคุยเพื่อนว่าเฮ้ยมึงแบกกูหน่อยกูอยากได้ตัวละครอะไรเงี้ย เย่บอลตายแล้วโอเคมาคุณผู้ชมได้เวลาลุ้น ขอร้องขอคริมสันโอนหรือเอโตโยชิมุระให้ฉันด้วยนะครับพัฒนาขอร้องละถ้าได้ยินขอร้องนะคุณลงเยอะแล้วไปลงต่อคุณผู้ชม ผิดคาดนิดหน่อยวะ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมพอเราไม่ได้แล้วก็ห่อเหี่ยวหัวใจอ่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้กำลังใจผมนะก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะกด subscribe กันด้วยนะครับนี่ผมไม่ค่อยขอใครนะเว้ยแต่ก็เออเอาซะหน่อยผมท้อว่าช่วงนี้ผมท้อมาก ท้อแบบหมดไฟอ่ะรวมๆนี่น่าจะเกินสองร้อยประตูแล้วถ้าลงไอ้พวกนี้หมดอ่ะเอออย่างงี้เกินผมกล้าการันตีเกินแน่นอน ผมบอยผมไม่หวังแล้วผมปล่อยแล้ว ปล่อยซึมมาตอนนี้ผมปล่อยซึมแล้วคือแบบบางทีไม่คาดหวังแล้วมันเหนื่อยไงก็เลยเออลองไม่คาดหวังดูแล้วกัน ได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นแหละ ตามนะคุณผู้ชมอย่างที่เห็น แม่งเฮ้ย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ patch นี้ทุกคนชอบหรือเปล่าหรือว่าถูกใจกันหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมจะฝากนะครับฝากร้าน Lunarstore ที่ผมรักด้วยนะครับ ไปเข้าโฆษณาที่ Lunarstore บริการรับฟาร์มแมป Anime Ranger X และรับฟาร์มแมปอื่นๆอีกมากมาย แถมยังมีขายรหัสไก่ตันแมปต่างๆ ในราคาที่โคตรสุดคุ้ม รหัสไก่เริ่มต้นเพียง เก้า บาทเท่านั้นเอง ติดต่อผ่านทางเว็บไซต์ Discord หรือเพจ Facebook ก็สะดวก ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ